อ๋อ
น้องหมาเลยลองเลยครับลองเลย
ใช่ ดูเขาเกรงเนี่ยเขาเล็บเขาจะจิกออกมา
ฟินฟิน
เราคงไม่โดนถีบใช่ไหม
ไม่ครับ
ไม่แน่ครับพี่
ระแวง
ไม่แน่ครับ
จับแรงๆพี่ถ้าไปทำเบาๆมันจะอาจจะถีบได้ครับ
เหรอเอ้ยชึบชึบชึบ
เพราะว่าด้วยความจักรจี
ปกตินี่เขาต้องนวดนวดเหมือนแมวไหมเสือเนี่ย
ก็มีคนมานวดเขาทุกวันนะครับ
อืมใช่ถ้ามีคนมาจับก็ได้
เหรอ
อย่างพี่เนี่ย
ครับผม
อ๋อ
พี่ก็มานวดแล้ว
เขาเขาไม่ซีเรียสเขาไม่ซีเรียสเรื่องเรื่องนวด
<laughs>
เราบน
บอกมันไป
น้องนอนเต็มเลย นอนเลยนอนทั้งวัน
อ๋อ
ทำไมอ่ะ ปล่อยแล้วมันจะมาหาเหรอ
ดูมันมองดิมันทำหูไอ้นี่แล้ว
เอานะครับผม
ห้ามเลย
ห้ามเลยเส้นนี้ อ่าเส้นนี้เส้นนี้
อ่า
จับได้เลยครับนวดพุงเขาก็ได้ครับผม
ตัวนี้มันเป็นขายอยู่ที่ ที่ลองจับ เราตัดไปไปหยิบกันเลยมันจะย้วย พุงห้อยครับเสือแบบนี้พุงห้อย
กินเก่งว่างั้น
ครับขี้เกียจครับออกกำลังกาย พี่นอกจากโทรมาเมื่อไหร่จะไปเมื่อไหร่จะไป อะไร รอรอพิซซ่า
โอ้ยน้อง
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร นี่ไหนๆก็ลุกละ เออ ไม่เป็นไรครับน้องก็แค่แบบ บิดขี้เกียจบ้างอะไรบ้าง
อันนี้คิดว่า น้องอยากจะกินเราหรือน้องอยากจะเล่นกับเรา แต่จะว่าไปก็ทำท่าเหมือนแมวเหมือนกันนะแบบเขาอ้อนๆไถกงอะไรประมาณนั้น คิดไปเองไง เขาอาจจะคิดว่าไอ้นี่มันอ้วนน่ากินก็ได้ พี่เสือเขานอนอยู่นี่ เขาตื่นนะเนี่ยเขามองเราตาโพลงเชียว สวัสดีจ้า อันนี้คือเดินมาเล่นด้วยหรือเปล่า ใช่ไหม เดินมาเล่นด้วยด้วยความอบอ้อมอารีใช่ไหม โอ้พี่พี่ฮะ พี่เสือ ยูฮู อ่าเขาคุยกับเราด้วย คนนี้กำลังเล่นน้ำอยู่ ว่าไงจ๊ะ เห็นไหมเสือก็คือแมวแหละตัวใหญ่ๆ ดีมากเลยที่นี่เราได้เข้าใกล้ชิดเสือขนาดเนี้ยดูสิ ได้ดูเขาเล่นนงเล่นน้ำ ตามมาไหมเมื่อกี้นอนอยู่นี่เขาลุกมาหาน่ะ เขาลุกเดินตามมาแฮะ ก็อยากเล่นด้วยว่างั้น มั้งนะ เห็นตาใสๆ ตัวเท่าไหร่อ่ะ เสือน้อยเนี่ย อืม ก็ใหญ่เกือบเท่าหัวเสือจริง อืม <laughs> อันนี้น่ารัก เท่ดีฮะ ตาแดง ร้อยเก้าสิบ